สวัสดีครับท่านผู้ชมประจำช่วงเช้าของวันพุธที่ 5 มีนาคม 2568 นะครับก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับการอัปเดตลักษณะสภาพอากาศนะครับประจำวันแล้วก็คาดการณ์นะครับในช่วงนี้จะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นนั่นเองนะครับโดยเฉพาะช่วงที่พีคที่สุดก็คือช่วงตั้งแต่วันที่ 6 นะครับถึงช่วงวันที่ 8 มีนาคมนี้ตามประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับฉบับล่าสุดนะครับซึ่งก่อนที่เราจะไปรับชมแล้วก็รับฟังนะครับก็ฝากคนละหนึ่งกำลังใจถ้าหากว่าใครที่ยังไม่กดติดตามหรือว่าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆนะครับก็ฝากกดติดตามกันไว้กดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งแล้วก็กดเลยทั้งหมดนะครับถ้าหากว่ากดกันแล้วก็ขอขอบพระคุณครับเชิญไปรับชมแล้วก็รับฟังกันได้เลยนะครับสวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีช่วงเช้าของวันพุธที่ 5 มีนาคมนะครับเป็นเช่นไรกันบ้างครับในแต่ละพื้นที่สภาพอากาศที่ผ่านมาบางพื้นที่มีอากาศร้อนบางพื้นที่มีปริมาณของฝนตกแล้วบางพื้นที่ลมกระโชกแรงบ้านเรือนบางหลังหลังคาปลิวกันแล้วก็มีนะครับเป็นเช่นไรกันบ้างก็อย่าลืมเข้ามารายงานสภาพอากาศใต้คลิปวิดีโอนี้เข้ามาร่วมคอมเมนต์และพูดคุยกันด้วยได้เลยนะครับขอบคุณครับประกาศแจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงภัยนะครับพื้นที่เสี่ยงฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงฟ้าร้องฟ้าผ่าเกิดขึ้นนะครับพายุฤดูร้อนชุดเล็กนะครับที่เข้ามาปกคลุมซึ่งพื้นที่สีเหลืองนะครับก็คือพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักปานกลางนะครับในวันนี้นะครับก็อยู่ในส่วนของทางภาคอีสานตอนล่างนะครับแล้วก็ภาคกลางบางส่วนภาคตะวันออกนะครับก็ถือได้ว่าเป็นการกระจายตัวค่อนข้างดีนะครับเริ่มกันที่บริเวณทางภาคกลางนะครับแถวทางราชบุรีแถวทางลพบุรีแล้วก็ทางสระบุรีนะครับทางภาคตะวันออกก็คือแถวทางปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราจันทบุรีแล้วก็บริเวณจังหวัดตราดนะครับส่วนทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือเน้นทางจังหวัดชัยภูมิครับทางโคราชบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษแล้วก็ทางจังหวัดอุบลราชธานีจากนั้นเรามาอัปเดตข้อมูลลักษณะอากาศโดยทั่วไปในวันนี้นะครับในวันที่ 5 มีนาคม 2568 นะครับลักษณะอากาศทั่วไปพยากรณ์อากาศในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้าบริเวณทางประเทศไทยตอนบนมีอากาศค่อนข้างร้อนโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในช่วงตอนกลางวันนะครับแล้วก็จะมีอากาศร้อนจัดในบางพื้นที่ทางภาคเหนือทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็ทางภาคกลางทั้งนี้เนื่องจากว่าความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนนะครับก็ขอให้ประชาชนในพื้นที่บริเวณดังกล่าวยังคงต้องดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อนถึงร้อนจัดโดยให้หลีกเลี่ยงการทำงานหรือว่าการประกอบกิจกรรมในที่โล่งแจ้งโดยใช้ระยะเวลานานๆนั่นเองนะครับในขณะที่ลมใต้แล้วก็ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุม ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างครับภาคกลาง แล้วก็ทางภาคตะวันออกนะครับทำให้ในพื้นที่บริเวณดังกล่าวเนี่ยเกิดฝนฟ้าคะนองนะครับแล้วก็มีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นในบางแห่งนะครับก็ขอให้ประชาชนในพื้นที่บริเวณดังกล่าวยังคงต้องระวังอันตรายจาก ฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงไว้ด้วยนะครับสำหรับลมตะวันออกและก็ลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทางอ่าวไทยภาคใต้และก็ทะเลอันดามันมีกำลังอ่อนลงทำให้ภาคใต้จะมีฝนน้อยในระยะนี้นะครับแล้วก็อันหนึ่งในช่วงตั้งแต่วันที่ 6 ถึงวันที่ 8 มีนาคม 2568 บริเวณทางภาคเหนือตอนล่างและทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคกลางตอนล่างกรุงเทพมหานครปริมณฑลและทางภาคตะวันออก จะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นใช่ครับจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นนะครับท่านผู้ชมฟังไม่ผิดนะครับโดยจะมีลักษณะของก็คือจะเป็นลักษณะพายุฝนฟ้าคะนองนะครับจะมีลมกระโชกแรงแล้วก็ลูกเห็บตกในบางแห่ง รวมทั้งนะครับก็จะมีฟ้าร้องฟ้าผ่าเกิดขึ้นในบางพื้นที่นะครับทั้งนี้ก็สืบเนื่องมาจากบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็ทะเลจีนใต้ ในขณะที่ประเทศไทยตอนบนจะมีสภาพอากาศค่อนข้างร้อนไปถึงร้อนจัด จึง ขอให้พี่น้องประชาชนนะครับระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนที่จะเกิดขึ้นนะครับควรหลีกเลี่ยงการเดินทางผ่านในพื้นที่มีพายุฝนฟ้าคะนองนะครับหรืออยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่สิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงส่วนเกษตรกรต้องเตรียมหรือว่าเสริมความแข็งแรงให้กับไม้ผลนะครับแล้วก็เตรียมการป้องกันระวังความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นกับผลผลิตทางการเกษตรแล้วก็สัตว์เลี้ยงของพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรทุกท่านนะครับรวมทั้งต้องดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยเนื่องจากว่า สภาพอากาศในช่วงนี้นะครับค่อนข้างแปรปรวนแล้วก็เปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับก็อาจจะทำให้เจ็บไข้ได้ป่วยกันได้นะครับ สภาวะอากาศที่มีผลต่อการสะสมของฝุ่นละอองในระยะนี้นะครับการสะสมของฝุ่นละอองหมอกควันบริเวณทางภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็ทางภาคกลางตอนบนอยู่ในเกณฑ์ปานกลางถึงค่อนข้างมากนะครับเนื่องจากว่าลมที่พัดปกคลุมในพื้นที่บริเวณดังกล่าวมีกำลังอ่อนถึงปานกลางนะครับออกประกาศณวันที่ 5 มีนาคม 2568 นะครับ ลักษณะสภาพอากาศทั่วไปนะครับตั้งแต่วันนี้ถึงเที่ยงคืนของวันพรุ่งนี้นะครับ ภาคเหนือนะครับก็จะมีอากาศค่อนข้างร้อนโดยทั่วไปกับจะมีฟ้าหลัวในช่วงตอนกลางวันแล้วก็จะมีอากาศร้อนจัดในบางพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด 16-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 35-40 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีอากาศร้อนโดยทั่วไปกับจะมีฟ้าหลัวในช่วงตอนกลางวันนะครับแล้วก็จะมีอากาศร้อนจัดในบางพื้นที่โดยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่กับจะมีลมกระโชกแรงบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและจังหวัดอุบลราชธานีอุณหภูมิต่ำสุด 20-27 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 36-40 องศาเซลเซียสลมใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคกลางมีอากาศร้อนโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในช่วงตอนกลางวันและมีอากาศร้อนจัดในบางพื้นที่โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดลพบุรีสระบุรีและทางราชบุรีอุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 35-40 องศาเซลเซียสลมใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกมีอากาศร้อนโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในช่วงตอนกลางวันโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราจันทบุรีและบริเวณจังหวัดตราด อุณหภูมิต่ำสุด 24-28 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 32-38 องศาเซลเซียสลมใต้ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลจะมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตรบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันออกเมฆเป็นบางส่วนโดยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์สงขลาปัตตานียะลาและก็นราธิวาสอุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 31-35 องศาเซลเซียสลมตะวันออกความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลจะมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตรบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีอากาศร้อนในตอนกลางวันโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดกระบี่จังหวัดตรังและก็จังหวัดสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 24-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 34-36 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลจะมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตรบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตรกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลนะครับก็จะมีอากาศค่อนข้างร้อนโดยทั่วไปกับจะมีฟ้าหลัวในช่วงตอนกลางวันได้โดยจะมีฝนเล็กน้อยในบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 27-28 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 35-38 องศาเซลเซียสลมใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงจากนั้นแอดมินขออนุญาตพาท่านผู้ชมนะครับมาอัปเดตในส่วนของแบบจำลอง ECMWF นะครับประจำช่วงเช้าของวันนี้ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับประจำช่วงเช้าของวันพุธที่ 5 มีนาคมนะครับซึ่งในวันนี้นะครับถ้าหากว่านับวันนี้เราก็เหลือเวลาเตรียมตัวนะครับอีกเพียงแค่ 24 ชั่วโมงเท่านั้นนะครับเพราะว่าตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับตามประกาศของกรมอุตุก็จะซึ่งเป็นถือว่าเป็นวันแรกที่พายุฤดูร้อนจะเข้านะครับเดี๋ยวเรามาดู เส้นทางของฝนกันแบบคร่าวๆก่อนนะครับดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ในช่วงบ่ายถึงเย็นวันนี้นะครับ ท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นนะว่าวันนี้ท้องฟ้าจะค่อนข้างโปร่งนะครับแล้วก็เมฆจะค่อนข้างน้อยก็หมายความว่าอากาศจะค่อนข้างร้อนนะครับเนื่องจากว่ามีความกดอากาศต่ำเนี่ยปกคลุมอยู่ในพื้นที่บริเวณดังกล่าวของทาง ประเทศไทยทางตอนบนนะครับก็จะทำให้มีอากาศร้อนถึงร้อนจัดในบางพื้นที่ก่อนนะครับเพราะว่าก่อนที่มวลอากาศเย็นจะแผ่ลงมาเนี่ยในประเทศไทยของบ้านเราเนี่ยก็จะมีอุณหภูมิสะสมนะครับก็คือความร้อนนะครับ ซึ่งในช่วงเวลาประมาณสักบ่ายๆของวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของอุณหภูมินะครับดูกันแบบคร่าวๆนะครับแถวทางเชียงรายเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ31องศานะครับแล้วก็ทางเชียงใหม่ประมาณ31แถวบริเวณทางวังชิ้นประมาณ35สวรรคโลกสุโขทัยประมาณ35นะครับแล้วก็จังหวัดตากประมาณ37บริเวณทางจังหวัดเลยประมาณ36นะครับแล้วก็แถวทางขอนแก่นประมาณ36นะครับ มุกดาหารประมาณ36นะครับแล้วก็มาดูทางตอนล่างทางอุบลประมาณ35ทางบุรีรัมย์ประมาณ36นะครับแล้วก็ทางโคราชประมาณ37องศา ทางภาคกลางนะครับในส่วนของทางพระนครศรีอยุธยานะครับก็ประมาณ37องศานะครับพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ จังหวัดใกล้เคียงกับพระนครศรีอยุธยาอย่างเช่นชัยนาทหรือว่าทางสุพรรณทางอ่างทองก็ให้อาศัยดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ แล้วก็ทางโซนกรุงเทพปริมณฑลก็ประมาณ35องศานะครับทางภาคตะวันออกนะครับแถวทางสระแก้วประมาณ34แล้วก็แถวแกลงประมาณ33แถวจังหวัดตราดประมาณ32นะครับแล้วก็ทางภาคใต้ ประมาณ34ทางเพชรบุรีนะครับแล้วก็ทางตอนกลางแถวทางสุราษฎร์ธานีประมาณ33ทางฝั่งของพังงาภูเก็ตประมาณ 30-32 องศานะครับแล้วก็ทางตอนล่างนะครับก็คือปัตตานียะลานราธิวาสนะครับก็ประมาณตั้งแต่28ถึง33องศานะครับประมาณนี้นะครับ จากนั้นเรามาดูในเรื่องส่วนของกลุ่มฝนนะครับเฉดสีฟ้าก็หมายถึงว่าเป็นค่าปริมาณของความชื้นเล็กน้อยนะครับไม่เกิน5มิลลิเมตรนะครับส่วนเฉดสีเขียวหรือว่าเฉดสีเหลืองก็หมายถึงว่าเป็นฝนตกปานกลางแล้วก็เฉดสีแดงหรือว่าสีส้มๆก็หมายถึงว่าฝนตกหนักนะครับซึ่งปริมาณของฝนปานกลางถึงฝนตกหนักในช่วงของวันนี้นะครับช่วงบ่ายถึงเย็นของวันพุธที่5มีนาคมนะครับจากแบบจำลองยังไม่ได้อัปเดตว่าให้ในประเทศไทยนะครับ มีปริมาณของฝนตกปานกลางถึงฝนตกหนักเกิดขึ้นนะครับจากนั้นพอเราไปเล่นโมเดลไปดูต่อในช่วงเช้ามืดของวันพฤหัสบดีที่6มีนาคมนะครับเส้นไอโซบาร์นะครับหรือก็คือในเรื่องของความกดอากาศเท่าบริเวณความกดอากาศสูงจากประเทศจีนด้วยกำลังปานกลางนะครับก็เริ่มแผ่ลงมาปกคลุมทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับด้วยกำลังเล็กน้อยถึงกำลังปานกลางก็ส่งผลทำให้เกิดพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงนะครับมีฟ้าร้องฟ้าผ่ามีเสี่ยงลูกเห็บตกเกิดขึ้นในบางแห่งนะครับซึ่งด่านแรกก็คือทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับพื้นที่ที่เริ่มจะได้รับผลกระทบตั้งแต่ช่วงสายๆนะครับถึงช่วง บ่ายๆเป็นต้นไปนะครับของวันพุธของวันพฤหัสบดีที่6มีนาคมนะครับ ก็ตั้งแต่แถวทางบึงกาฬนาโซ่นะครับทางนาว่าพนม นครพนมนะครับทางสกลนครทางบ้านธาตุทางดงสวรรค์ กาฬสินธุ์นะครับทางกูชีนารายนะครับทางมุกดาหาร อาชานุมานนะครับทางอำนาจเจริญยโสธรปาติ้วแถวทางศิลาลาดศรีสะเกษนะครับทางจังหวัดอุบลแล้วก็สุรินทร์คูขันนะครับก็เป็นลักษณะของฝนตกกระจายตัวอาจจะเป็นฝนเล็กน้อยแล้วก็อาจจะค่อนๆไปทางตกหนักปานกลางในบางแห่งแถวทางทรายมูลปาติ๋วยโสธรหรือว่าคำเขื่อนแก้วได้นะครับ ส่วนทางภาคกลางก็ยังไม่เห็นนะครับภาคกลางภาคตะวันออกยังไม่ค่อยเห็นแล้วก็ทางภาคเหนือยังไม่ค่อยเห็นนะครับส่วนใหญ่ก็ยังคงมีอากาศค่อนข้างร้อนนะครับแล้วก็บริเวณทางภาคใต้ ตั้งแต่ช่วง บ่ายๆเย็นๆของวัน พฤหัสบดีที่6มีนาคมเป็นต้นไปปริมาณของฝนก็จะเริ่มค่อยๆเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับแนวโน้มหรือว่ากราฟของฝนทางภาคใต้เนี่ยจะเริ่มอะไรดันขึ้นไปนะครับแนวกราฟจะเริ่มขึ้นนะครับเริ่มเพิ่มขึ้น ทางภาคใต้นะครับ แล้วก็ตั้งแต่ประมาณช่วงวันที่9นะครับ9มีนาคมนะครับถ้าเรามาดูในส่วนของ กระแสลมมรสุมนะครับตั้งแต่ช่วงวัน ถ้าหากว่าเราเปรียบเทียบในช่วงของวันนี้นะครับกระแสลมที่มา แถวบริเวณทางอ่าวไทยภาคใต้แล้วก็ทะเลอันดามันเนี่ยมีกำลังค่อนข้างอ่อนท่านผู้ชมเห็นไหมครับจากนั้นพอแอดมินทำการเล่นโมเดลต่อเนื่องไปวันที่7เห็นไหมครับเริ่มมาแล้วเริ่มเปลี่ยนสีเป็นสีเขียวแล้วก็หมายถึงว่าเริ่มมีกำลังแรงขึ้นมาเล็กน้อยเป็นกำลังปานกลางนะครับจากนั้นพอเล่นโมเดลต่อเนื่องในวันเสาร์ที่8นะครับสีส้มแล้วก็สีออกชมพูชมพูสีแดงๆเนี่ยเริ่มมาแล้วหมายถึงว่ากระแสของลม ลมบนนะครับลมบนลมชั้นมรสุมเนี่ยเริ่มมีกำลังแรงนะครับแล้วพอในวันอาทิตย์ที่9มีนาคมเป็นไงครับ มาด้วยกำลังแรงเมื่อกระแสลมมีกำลังแรงแน่นอนว่าก็จะเหนี่ยวนำปริมาณความชื้นมาได้ค่อนข้างมากแล้วก็การกระจายตัวของปริมาณความชื้นค่อนข้างดีนะครับประกอบกับ ในช่วงวันแล้วก็เวลาดังกล่าวเป็นช่วงที่ในประเทศไทยกำลังเจอศึกหนักก็คือพายุฤดูร้อนกำลังก่อตัวแล้วก็เกิดขึ้นกระจายตัวอยู่ทาง ประเทศไทยทางตอนบนเป็นส่วนใหญ่นะครับก็ทำให้มีพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงฟ้าร้องฟ้าผ่ามีลูกเห็บตกเกิดขึ้นในบางแห่งนะครับภาคใต้นะครับก็จะส่งอิทธิพลทำให้มรสุมจากทางตะวันออกมีกำลังแรงขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็ส่งผลทำให้ไม่ว่าจะเป็นทางไทยตอนบนก็ดีหรือว่าทางไทยตอนล่างก็ช่างนะครับปริมาณของฝนก็จะมีแบบว่าตกกระจายตัวนะครับแน่นอนแล้วก็ ส่วนใหญ่ในช่วงเย็นถึงค่ำนะครับของวันพฤหัสบดีที่6มีนาคมเนี่ยจะเน้นทางอีสานด้านตะวันออกก่อนนะครับจากนั้นเนี่ยพอในช่วงบ่ายๆเย็นๆนะครับของวันศุกร์ที่7เนี่ยก็จะเป็นลักษณะของฝนตกกระจายตัวตามที่แบบจำลองได้อัปเดตนะครับดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับ เนี่ยนะครับก็เริ่มมีตกกระจายตัวแล้วก็เสี่ยงมีลูกเห็บตกเกิดขึ้นในบางแห่งนะครับแถวบริเวณทางภาคเหนือนะครับแถวทางเชียงรายก็เป็นปริมาณของฝนอ่อนๆเล็กน้อยนะครับมีมวลอากาศเย็นปกคลุมนะครับทางเชียงคำแถวทางพะเยาแถวปัวแถวจังหวัดน่านแถวแพร่2ลำพูนลำปางวังชิ้น อุตรดิตถ์นะครับทาง บริเวณนครไทยนะครับหรือทางจังหวัดแพร่จังหวัดอุตรดิตถ์จังหวัดพิษณุโลกนะครับแล้วก็ทางลมสักเพชรบูรณ์นะครับก็มีโอกาสเจอจังหวัดตากนะครับแถวทาง นาตาโพนะครับก็มีโอกาสเจอแต่ว่าเป็นปริมาณของฝนเล็กน้อยนะครับในส่วนของทางบริเวณโซนภาคเหนือนะครับแล้วก็ทางอีสานจะเป็นลักษณะของฝนตกกระจายตัวแล้วก็อาจจะมีฝนตกหนักเกิดขึ้นในบางแห่งได้นะครับแถวทางบัวใหญ่พิมายโนนสูงนะครับก็มีโอกาสเจอหรือไม่ก็บริเวณทางนามนนะครับคำชมพูนะครับก็มีโอกาสเจอ ปริมาณของฝนเล็กน้อยถึงฝนตกปานกลางเกิดขึ้นนะครับซึ่งในช่วงวันแล้วก็เวลาดังกล่าวเนี่ยในแต่ละช่วงเวลาเนี่ยปริมาณของกลุ่มฝนก็จะเคลื่อนตัวไปแล้วก็จะสลับกันเห็นไหมครับในบางพื้นที่เนี่ยก็โดนกันตั้งแต่ช่วงเช้าและมีฝนตกหนักนะครับแถวทางขอนแก่นก็ดีนะครับหรือว่าแถวทางโคราชแถวทางชัยภูมินะครับก็มีฝนตกหนักเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้านะครับเป็นปริมาณของกลุ่มฝนนะครับค่อนข้างหนาแล้วก็ทางสุรินทร์ทางบุรีรัมย์เนี่ยนะครับทางนางรองอำเภอหนองหงหนองกี่เนี่ยนะครับก็มีโอกาสเจอ ทางอำนาจเจริญนะครับเป็นปริมาณของฝนเล็กน้อยแล้วก็ทางศรีสะเกษทาง อุบลราชธานีทางเดชอุดมนะครับก็เป็นปริมาณของฝนเล็กน้อยนะครับซึ่งกลุ่มฝนจะไม่อยู่เฉยนะครับก็จะเคลื่อนตัวไปเรื่อยนะครับตามกระแสของแรงลมนะครับซึ่งในส่วนนี้ก็ดูเพื่อเป็นแนวทางว่าเส้นทางของฝนแบบคร่าวๆว่าจะไปในทิศทางใดกันแน่นะครับเส้นทางของฝนนะครับแต่ที่แน่ๆก็คือปริมาณของฝนจะเยอะแล้วก็จะเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนทางภาคอีสานนะครับถ้าหากว่าใครที่เก็บของได้ก็ควรจะเก็บของเอาไว้ก่อนนะครับอย่างเช่นข้าวสารข้าวเปลือกอย่างเงี้ยนะครับก็เก็บกันไว้ให้เรียบร้อยนะครับเก็บให้มิดชิดเพราะว่าฝนสาดก็อาจจะเสียหายกันได้หรือว่าพ่อแม่พี่น้องชาวสวนยางจะทำการออกมากรีดยางในช่วงตั้งแต่เช้ามืดจนถึงช่วงเช้าก็ต้องเตรียมน้ำกรดกันให้พร้อมนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าปริมาณของฝนจะเยอะนะครับถ้าหากว่าท่านใดที่ฟังแล้วแต่ก็ยังจำเป็นต้องออกไปกรีดนะครับเพราะว่ามันก็คืออาชีพนะครับ มันจะเป็นต้องทำอย่างเงี้ยนะครับก็ให้เตรียมน้ำกรดกันให้พร้อมเพราะจะเกิดพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ บริเวณทางภาคกลางนะครับทางภาคกลางแล้วก็ตามโซนภาคตะวันออก ก็อาจจะเจอฝนตกเล็กน้อยถึงฝนตกหนักปานกลางเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้านะครับ ตั้งแต่นครนายกปราจีนบุรีสระแก้วนะครับฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีบริเวณจังหวัดตราดนะครับโดยเฉพาะ ทางด้านตะวันออกของทางภาคตะวันออกก็คือตั้งแต่ทางจังหวัดสระแก้วนะครับทางจันทบุรีจังหวัดตราดเนี่ย3จังหวัดเนี่ยก็อาจจะเป็นด่านหน้าของภาคนะครับอาจจะมีปริมาณของฝนแล้วก็ตามแนวชายฝั่งเนี่ยนะครับตามแนวชายฝั่งก็อย่างเช่นแถวทางสัตหีบนะครับแถวทางจังหวัดระยองนะครับแล้วก็ บริเวณทางแกลงนะครับทางท่าใหม่ จันทบุรีแหลมสิงห์ขลุงนะครับหรือว่าทางเขา ทางจังหวัดตราดเนี่ยนะครับก็เป็น บริเวณตามแนวชายฝั่งของทะเลอ่าวไทยนะครับก็มีโอกาสเจอฝนตกหนักปานกลางนะครับจากนั้นถ้าเราไปดูในส่วนของทางภาคใต้นะครับภาคใต้นะครับต้องบอกว่าปริมาณของฝนเพิ่มแต่ในช่วงแรกๆจะเป็นปริมาณของฝนเล็กน้อยก่อนนะครับจะเป็นปริมาณของฝนเล็กน้อยตกกระจายตัวตั้งแต่ช่วงวันที่6ช่วงวันที่7นะครับแล้วก็ช่วงวันที่8นะครับจากนั้นประมาณตั้งแต่ช่วงวันอาทิตย์ที่9เนี่ยจะเริ่มมีปริมาณของฝนตกหนักถึงหนักมากเกิดขึ้นนะครับเพราะว่ามรสุมจากทางตะวันออกเนี่ยนะครับเริ่มมีกำลังที่ค่อนข้างแรงนะครับ เริ่มมีกำลังค่อนข้างแรงนะครับ ก็ส่งผลทำให้นะครับให้ต้องเฝ้าระวังในเรื่องของปริมาณฝนตกสะสมอาจทำให้เกิดน้ำท่วมเฉียบพลันแล้วก็น้ำป่าไหลหลากเกิดขึ้นได้นะครับ เอาละครับถ้าหากว่ามีข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่ามีการอัปเดตแจ้งเตือนใหม่จากทางกรมอุตุนิยมวิทยาหรือว่าแบบจำลองมีการเปลี่ยนแปลงเส้นทางอย่างไรเดี๋ยวแอดมินจะนำข้อมูลในส่วนนี้มาแจ้งเตือนแล้วก็อัปเดตเล่าสู่กันฟังนะครับถ้าหากว่าท่านใดที่ฟังแล้วเห็นว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกันฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งและกดเลยทั้งหมดสำหรับการรายงานสภาพอากาศในคลิปนี้กับแอดมินรุตสิทธิคนจนก็มีเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้กับสวัสดีครับ